เปิดพิกัดไก่อบเกลือที่ถูกต้อง
ทุกอย่างในร้านรสชาติอร่อยก๋วยเตี๋ยวเตือคือเข้มข้นสุด
คือจะบอกว่าบางพระเนี่ยถ้าจะหาของอร่อยนะ ต้องมาแถวขอบอ่างเก็บน้ำรสจริงทุกคนอาหารราคาไม่แพงแล้วรสชาติดี ร้านนี้ชื่อว่าริมคลองนะคะบรรยากาศดีมีร้านอยู่กลางน้ำพุด้วยและเมนูอาหารของร้านเนี้ยเยอะมาก ไปทางอาหารป่านิดๆซีฟู้ดหน่อยๆส้มตำแซ่บๆก็มีและที่ดึงพวกเรามาร้านนี้เลยก็จะเป็นเมนูนี้ค่ะไก่อบเกลือ ดูรูปร่างหน้าตาผิวพรรณของน้องสะโก้น่ากินมาก ความแห้งกำลังดีมีเกลือติดอยู่ที่หนังหน่อยๆแต่เนื้อก็ยังนุ่มอยู่ไม่แข็งกระด้างกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆบอกเลยนะว่าส่วนหนังอร่อยที่สุดกรอบๆเค็มๆแล้วถ้าได้เครื่องดื่มมาจิบกินคู่นะรสตำถาดอะมันตอบโจทย์สำหรับคนชอบกินจุ๊บจิ๊บจริงๆเพราะว่าตรงกลางเนี่ยนางจะเป็นส้มตำแซ่บๆใช่ไหมขอบจานเนี่ยทีเด็ดเลยนางจะเป็นเครื่องเคียงต่างๆ อันนี้ก็จะมีเป็นแคบหมูคอหมูย่างหมูยอขนมจีนไข่ต้มตำเราสั่งมาเป็นปูปลาร้านะคะนัวแกงป่าปลาเห็ดโคนเนี่ยจัดว่าเป็นอาหารทะเลพื้นบ้านหรือว่าเป็นอาหารป่านางน่าจะเป็นลูกครึ่งไหมถ้าให้เดาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แกงป่าปลาเห็ดโคนหม้อเนี้ยดีเลยเห็นน้ำแกงใสๆแบบนั้นแต่รสชาติคือจัดจ้านแล้วก็เข้มข้นมาก มีความหอมสมุนไพรและปลาเห็ดโคนสด อันนี้คือปลาทับทิมทรงเครื่องค่ะ แล้วดูเครื่องดีทรงมาหนักมาก เนื้อปลาจะถูกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปทอดมาแล้ว แล้วก็ยำมากับเครื่องเคียงต่างๆ แบบแน่นๆ รสชาติจะออกไปในทางเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ กินแล้วจะรสอาหารดี อาหารของที่ร้านเนี้ยรสชาติจะค่อนข้างจัดนะคะ แล้วก็เข้มข้น อย่างปลาคังผัดฉ่าจานเนี้ยผัดมาได้ถึงเครื่อง กระชงกระชายเม็ดพริกไทยใบมะกรูดมาเต็มแล้วปลามาแบบเน้นๆเนื้อหนึบถ้าใครไปกินแล้วไปไม่เกินช่วง6โมงเนี่ยเราแนะนำให้สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือมาด้วย อันนี้เราสั่งมาเป็นแบบชุดนะคะเกาเหลาหมูหม้อไฟ 120 บาทถือว่าคุ้มเลย เครื่องในหม้อมาแบบจัดเต็มหมูตับลูกชิ้นผักที่ใส่มาให้จะเป็นถั่วงอกกับผักบุ้งนะคะแล้วเหมือนน้ำซุปเขาปรุงมาให้แล้วด้วยอะเราใส่พริกเพิ่มอย่างเดียวจบ ในเซตเนี้ยเขาจะมีเส้นมาให้ด้วยนะคะ3ถ้วยเราเลือกได้เลยว่าอยากกินเส้นอะไร อีกอย่างหนึ่งที่มาด้วยกันก็คือผักสดค่ะ แต่ในส่วนของแคบหมูต้องสั่งเพิ่มเอานะอันนี้เราไปกินมาช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณ5โมงแดดกำลังหุบแล้วทางร้านเริ่มเปิดไฟบรรยากาศดี มีดนตรีสดด้วยนะกดติดตามกดไลค์กด save กดแชร์ repost แท็กชวนเพื่อนชวนครอบครัวแล้วไปกันได้เลยค่ะ